สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิที่อำเภอหนองบัวแดง คือวันนี้นะครับ เป็นวันที่ชาวนากำลังทำนาพอดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำนาเป็นยังไงนะครับแล้วมีอะไรน่าสนใจกว่าที่จะมาเป็นข้าวให้เราข้าวสวยๆให้เราได้ทานกันอร่อยๆเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมีเจ้าถิ่นครับอาจารย์ผมเองนี่ครับอาจารย์ตะสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คือผมครั้งแรกนะได้มาเจอสัมผัสใกล้ชิดกับทุ่งนาในระหว่างที่เขากำลังทำนาแต่ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วต้องทำอะไรบ้าง
อ่า ครับ อ่าฮะ
วันนี้รบกวนอาจารย์ตาช่วยให้ข้อมูลเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับสำหรับการทำนาเนี่ยฮะจะจะเห็นได้แถวภาคอีสานและก็ภาคเหนือ
ครับ ครับ
ครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่ยังยังคงมีอยู่ให้เห็นน้อยแล้วทุกวันนี้นะครับถือว่าให้มีให้เห็นน้อยมาก
อืม น้อยมากครับ
ส่วนใหญ่เขาจะหว่านเอาใช้ใช้รถนะครับใช้รถเดี๋ยวนี้ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็
ใช้หว่านใช่ไหมครับ อ๋อที่หว่านแล้วเห็นต้นหญ้าขึ้นเป็นพุ่มๆแบบหนาๆใช่ไหมอย่างนั้นอ๋ออย่างนั้น
ใช่นั่นแหละครับ อันนั้นคือมันเป็นผลเสียครับ
ครับ
มันทำให้มีหญ้าขึ้นมาแซมอะไรแล้วก็ดูแลยากด้วยครับแล้วก็พอมีหญ้าปุ๊บบางคนก็ใช้สารเคมียาฆ่าหญ้า
มันมันคล้ายๆกัน ครับ
เข้ามาครับ
อืม
แต่ถ้าเราดำเงี้ยหญ้าจะไม่มีเลย
ครับ
ครับเราเราคุมน้ำได้เอาน้ำเข้าน้ำออกได้หญ้าจะไม่มีแล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงกว่าการหว่าน
อ๋อ
ครับพาไปดูทางนู้น
ครับ เดี๋ยวดูทางนู้นนะไปดูที่เขาหว่านตรงนี้มันจะเป็นดำนาไปแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เป็นดำนาไปแล้วตรงนี้จะเป็นหว่านเดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขาหว่านกันแล้วกัน
อ่าทางนู้น อ่า ทางนู้นครับ อ่าใช่ครับ ครับอันนี้อันนี้อันนี้คือมัดกล้ามัดกล้า
มัดกล้าเขาเรียกว่ามัดกล้าครับ
อ่ามัดกล้าหยิบได้หยิบได้ครับหยิบได้เนี่ยฮะ
ผมหยิบได้ใช่ไหมครับ กล้า
มัดกล้า
อ๋อนั้นอย่างนี้ผมก็เป็นผู้กล้าสิครับ
อ่า อ่าผู้กล้า
ไม่เกี่ยวนะ
จริงๆคุณอยู่เมืองผู้กล้านะ
จริงยังไงครับ
เมืองผู้กล้าพญาแลครับชัยภูมิครับ
อ๋อคำขวัญเมืองชัยภูมิ
อ่า ถูกต้องครับผม
เมืองผู้กล้าพญาแลโอ้สวยมากกับเขียว
นี่เนี่ยพอเรา พอเราพอเราถอนขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ย
ๆครับ
กล้าก็เนี่ยครับดึงขึ้นมาได้เลย
อ๋อดีขึ้นมาได้เลย
ใช่จะเป็นแบบนี้
อ๋อแล้วเขาก็จะไปมัดรวมกัน
ใช่มัดรวมกัน
แล้วก็จะถือไปอีกอีกแปลงอีกแปลงเขาเรียกว่าแปลงหรือเรียกว่าอะไรครับ
แปลงก็คือแปลงที่
มีพี่พี่โอ้ยดูตรงนั้น
นี่หูยดู อย่างเร็วเห็นไหมครับ
อ๋อนี่คือทำอะไรครับ
นี่กำลังถอนกล้าอยู่เลยใช่ครับ
ถอนกล้านะครับ ผมเข้าใจว่าเขาให้บรรจงหยิบบรรจงหยิบไม่ใช่นะ
ไม่ครับอย่างนี้เลยใช่ครับ
นี่แบบรัวรัวเลยรัว
อย่างนี้เลยนี่ดู
อ๋อต้องรีบนะ
อ่าต้องรีบ
โอ้โห ฟาดอ๋อเตะอันนี้เรียกว่าเตะก้าน
นี่เป็นไงครับ นี่ใช่ครับ
อ๋อผมคิดว่าเอาเท้าเตะไม่ใช่นะฟาด
ไม่เอาฟาด
อ๋อเรียกว่าเตะกล้า
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเพิ่งง่ายสะบัดเอาเอาโคลนออก
แล้วแล้วแต่คนบางคนก็จะเตะสวนกันแบบนี้
อ๋อฟาดที่เท้า
ใช่ฟาดที่เท้าเพื่อให้ดินมันออก
อ๋อใช่ใช่พอมองมานี่แบบไม่มีโคลนอยู่ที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 ่รากรากต้นต้นต้นอะไรนะต้นข้าว
ใช่ครับนั่นแหละ ใช่ครับ ต้น
จะบอกต้นไม้
ต้นข้าวต้นกล้า
ต้นกล้าต้นกล้า
อ่าครับ นี่ครับเขาก็ตรงนี้ก็จะมัดมัดเป็นมัดมัดเพราะว่า
ครับ
เขารับจ้าง รับจ้างถอนกล้าครับเขาจะรับ
ครับ
เป็นมัดไม่รู้ว่ามัดเท่าไหร่ไอ้
อันนี้เฮ็ดเป็นรายวันลูก
อ๋อเป็นรายวัน
อ๋อเหมาเหมาเป็นรายวันนะครับ
อ่าเป็นเหมาเป็นรายวันถ้าถ้าเกิดรับจ้างก็อยู่สองบาท
สองบาทสามบาท
นะครับ สามบาทแล้ว
มัดละสองสามบาท
ใช่แล้วแต่แล้วแต่ไอ้ ว่ามัดเล็กมัดใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เอาปาดเอาปาดเอาเพียว
อ่า เนี่ยครับหลังจากที่
เอาตั้งเอาท้ายลูกเอา
หลังจากที่
เอาสูงสูง
ได้กล้ามาแล้วอ่ะ
เอาสูงสูงมาตั้งกันไป
อ่า
ปาดก้าปาดหยังไง
เขาก็จะตัดยอดมันออก
เออเบาๆลูกค่อยๆ
อ่า เนี่ย
เวลา
ตัดยอดออก
อ๋อปาดกล้า
ครับ
ปาดตรงปลายมันออกนะครับ
ปาดออกเพื่อเพื่อไม่ให้มัน ไปทำหน้าที่เลี้ยงใบ ตัด
อืม
ตัดตรงนั้น ให้ให้มันไปบำรุงราก
อ๋อครับ
ครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวพาไปดูพี่เขาดำต่อเลยนะครับ
ครับ อ๋อที่เขาเรียกว่าดำนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับดำนา อันนี้ก็ บางบางที่เขาก็จะดำถี่ดำห่างนะครับขึ้นอยู่กับดินด้วยแต่ละพื้นที่ ครับนั่นแหละ
แล้วแต่
อ่า